ผมเดินตรงนี้ผมเดินตรงนี้
ที่ตั้งเยอะมาเลยแถวนี้วะ
เสียบเลยนะ
คนเดียว
ล้อมล้อมได้อยู่พี่แต่ถ้าเราอยู่สูงบางทีเขาเลือกที่อ้อมไงเลือกที่จะอ้อมมากกว่าที่จะขึ้นตรงกับเรา
สบายสบายทุกคนจิบะจัดไปหนึ่งผลงานเพลงลูก
ไปนักร้องชิบะ
เพลงปลุกใจเพลงปลุกใจมาเพลงปลุกใจพวกเราน่ะ
ชาวติ้งด้วยนะอุ้ย
อ่าลองชาว
เดี๋ยวเปิดเต้นนะเขาให้เต้นได้ไหมไม่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะเดี๋ยวเต้นนะ จัดไปคุณนะสักท่อนหนึ่ง เอาโอ้โห
<laughs>
นะ
อินฟีลงแล้วครับอินฟีลงแล้ว
ตรงไหนวะ
ขวามือ
ลงลงลง
ได้เพลงปลุกใจจากหลานละ ปลายบือละ
เปลี่ยนจุด
เพลงมันได้เพลงมันได้
เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด
เข้าเข้าเข้าอ่ะเข้าอ่ะ
โอ้ยโอ้โห
ดูมีด้วยดูมีด้วย
แล้วโอ้โห
ดูมีด้วยดูมีด้วยนะ
ภาคภาคไปภาคโอ้โหจังหวะนี้เข้าแล้วเข้าแล้วเราเราโยวิ่งแล้วเราโยวิ่งลง
เดี๋ยวเพราะว่าหมีหมีอยู่ตรง
ดีนายต้องรีบดิดีนายไปไหนวะ
ดีนายไม่เข้าดีนาย
จับมือเปล่าจับ
ดีนายยืนงง
จับมือเหรอนี่คือจับมือป่ะ
ดีนายจับมือ
อันนี้ชัดเจนแล้ว
จับ
ระวังระวังมาหาเรามาหาเรามาหาเราระวัง มาพาดูไว้
คุมเนิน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 
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม้หนึ่ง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 อยู่ไหน
ไม้ไปไม้ไป
ใจเย็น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 
คุมเนินคุมเนิน
เขาไม่ได้มาเขาไม่ได้มา
คุมเนินคุมเนินคุมเนิน
เราอุ้มศพเขาได้ใช่ไหมพี่ถ้าเกิดเขาตาย
ได้ได้
เห็นละเห็นละ
ชัดเจน
แล้วมาใกล้ๆพวกคุณดิ
ไอ้จุไอ้ตรงฝั่งขวาตรงหญ้านี่ดีไหมยืนดีไหมตรงนี้ขวาเนี่ย
อันนี้อันนี้จริงๆถ้าเกิดถ้าเกิดหมีไล่มาลงหาดทรายไปเลยก็ได้นะ
ลงได้ใช่ไหม
ลงได้ลงได้
ไม่เขาเขาไม่เอาเราหรอกเขาผมว่าเขาไม่เอาเราหรอกเขาจะเอาธง
จังหวะจังหวะถ้าเกิดถ้าเกิด เตรียมไว้ก่อน
โอเคโอเค
ผมว่าห้านาทีสุดท้ายน่าจะนัวจัดเลยดูจากขนาดแล้ว
เผื่อว่าดาวเยอะเพราะว่าเผื่อดาวเยอะอะไรได้เพราะไม่ตีไม่ตาย
เพราะว่าอย่าง
ก็วิ่งสวนไปก็ได้นะวิ่งเนี่ยทางนี้กันนะ
รอดูรอดูรอดูทุกคนรอดู
ชิบะเปิดเพลงเดียวมากันใกล้เลยครับดิ
จูวิ่งจูไม่ต้องทำอะไรนะจูวิ่งเข้าไปอีโวทีเดียวเสื้อประมาณสามวินาทีสุดท้ายอ่ะ เนี่ยต้องแล้วเป็นพระเอกป่ะยอด
ไอ้เผื่อวิ่งยังสามวิ
ไม่ไม่หมายถึงสามวิค่อยแทงไงวิ่งไปก่อน ง้างรอไป
มีอีกแก๊งแล้วมีอีกแก๊งแล้วโอเคแล้วปะ
โอเคโนอยู่บนเนิน
โอเคเนาะ
เยอะโอเคเยอะๆนั่นน่ะ
เยอะจังวะ
ข้างหลังอ่ะเต็มอ่ะเต็ม
ห้าแล้วเห็น
หนีไป
แล้วมีแล้วมีขยับมีขยับ
อุ้ยหมีไล่แล้วชักพื้นที่แล้วว่ะ
ของใส่ตัวไว้ของใส่ช่องนะของใส่ช่อง
ดาวโยอยู่ตรงกลาง
เรา
ดาวโยอยู่ตรงกลางเลย
ธงธงนะธงนะธงนะ
มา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 คุมเนิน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 
คุมเนินตรงนี้แหละ
ใจเย็นใจเย็นเราใจเย็นเราใจเย็นไว้
ไม่ต้องลงไปข้างล่างนะอยู่ข้างบนนี้
คุมเนินคุมเนินดิคุมเนินมามาเลี้ยงเลยยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้
มาถอยเลยถอยกันไหมพี่ยังไง
คุมเนินตรงนี้คุมเนินตรงนี้คุมเนินตรงนี้
ที่ตั้งเยอะมาเลยแถวนี้วะ
เสียบเลยนะ
มันมันเสี่ยงหลุดวงนะเราเดี๋ยวเราดูดีๆนะดูยังไง
ใช่เราก็ลองหลุดด้วย
วางหลังนะหลังเรามานะหลังเรามานะ
ดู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 หลังมา
หลังถูหลังถูหลังถู
ปล่อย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 เขาวิ่งไปปล่อยเขาวิ่งไป ไปปล่อยเขาไป
เป็น
โอเคเหรอโอเคเหรอเช็คหลังเลยหลังเราอะไรอินฟินิต
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตามตามค่อยตามแต่ต้องค่อยเยอะค่อยตามค่อยตาม
เข้าไปก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนใจเย็น
ค่อยค่อยค่อยแค่นี้แหละ
เราเดินสวนสนามไป
ไปไกลแล้วเนอะ
วิ่งไปไกลแล้ว
จ็อกกิ้งได้จ็อกกิ้งได้จ็อกกิ้งไหม
ห้าสองนาทีสุดท้ายมีใครอะไรคือนัวเลยพี่เล่นเลย
กูจะวิ่งไปไม่ถึงเนี่ยเออสองนาทีกันสามนาทีสามนาทีสองนาทีนะสอง
เด้งกลับไป
ไปค่อยค่อยไปค่อยไป
ถ้าหลุดวงก็ได้
เดินตามเข้าไปเดิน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 
จ็อกจ็อกไปจ็อกจ็อก
เดินออกซ้ายหน่อย
จ็อกไปจ็อกไปกูจะนี่
ไม่ต้องชิปค้างนะ
เดินออกซ้ายไปหน่อยไปไปไปโอเคน้องมา
เดี๋ยวห้องได้เดี๋ยวห้องได้
ค่อยค่อยค่อยไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หนีหนีแล้ว
ต้องเห็นตัวหลุดไม่ต้องปิดนะเห็นตัวหลุดไม่ต้องปิดนะ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปล่อยเขาวิ่งไปไปไปปล่อยเขาไป
ปิด
อยู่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 บนเนินนี้ก่อน อยู่นี้ก่อนตะเวฟถอยมานี่ก่อนถอยมาต้นไม้นี่ก่อนตะเวฟ
มานี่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 ตอนนั้นเราไม่เห็นเราไม่เห็นข้างบนอยู่ตรงนี้
ถอยมานี่ก่อน
นี่นี่มาวันนี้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 
มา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 
เพื่อนบ้านทั้งนั้น
เพื่อนบ้านทั้งนั้น
ไหนว่าธงอยู่ไหนวะไม่เห็นเลย
เออธงอยู่ไหนอ่ะ
ก็หมี
น่ะที่นัวอยู่ไหนที่นัวอยู่ไหน
นัวอยู่
อยู่ข้างในอยู่
ไม้บัง
นู่นธงไปซ้ายนู่นแล้วนู่น
ธงธงไปนู่นแล้ว
ไหนธงอยู่ไหนอ่ะ
ธงไปซ้ายนู่นแล้วนู่นวิ่งตีหิ้วลงไปล่างลงล่างมามามาลงไปเนิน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 มามามาตามมาหลัง
ไปนะคนนั้นก็นำไปเลย
เนินนี้เลยเนินนี้เลยตะเวฟ
สามนาที
ไหนวะหาธงไม่เจอ
นู่นนะอยู่ตรงตีหิ้ว
มันขึ้นหมีอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
เนินบน
มันเป็นหมีนะ
หมีอยู่นู่นไงเนินตรงอ่ะมองตรงไปนะ
โดนเลยโดนเลยพี่นัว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 
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
นัวนัวนัว
ใส่เลยดีกว่า
รอรอหลังถูกกระจกก็ได้
อ้อมซ้ายดีกว่าคุณคุณเล่น
มาเนี่ยมาเนี่ย
เล่นซ้ายไปดีกว่าวนซ้าย
พี่เขาพี่เขามาก่อนมาก่อน
เท้ามาเท้าอันนี้ก่อน
นี่เนี่ยใกล้ใกล้ใกล้เลยใกล้เลยเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีตีหิ้วอยู่ เฮ้ยเราอยู่ข้างล่าง position ต่
รอก่อนรอก่อนรอก่อน เรารวมพวกเราก่อน
สองนาที
สองทีเข้าเลยสองทีเข้าเลยช่างมันไม่ต้องสนใจเลย นี่มานี่มาไว้ดักไว้พี่
ซ้าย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 มาซ้ายซ้ายซ้าย
นะคนหน้าตาม
สองทีสองทีเตรียมตัวทุกคนสองทีถอดหูเล่นเลยแต่ดูเพื่อนแค่นั้น
ดูเพื่อนนะถ้าชุบได้ก็ชุบอุ้มเพื่อนไปก็ได้อุ้มเพื่อนไปก็ได้แล้วก็เล่นได้อุ้มได้
หลุดวงว่ะ
สองนาทีเหรอว่านี่นาทีครึ่งได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
ไม่ทันไม่ทันค่าค่าธงไม่ทัน
ไม่เป็นไรเพราะยังเหลือแก๊งใหญ่ตั้งเยอะมึงดูดิอย่าไปรีบอย่าไปใจร้อน
ไอ้เขาก็เข้ามาหาเราเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เข้ามาหาเราเย็นๆเราอยู่
ดูหน้าดูหลังด้วยดูหน้าดูหลังตีหิ้วอ้อมหลังแล้วไปออกออกขวาหน่อย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแล้ว
ตรงนี้ไม่
เข้าไปเลยครับเลย
ขวาหน่อย
มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ขวาหน่อยออกขวาออกขวานี่ออกขวานี่
ดูธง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 ธงไม่มีใครเอาธงอยู่ไหนไม่มีชื่อธงไม่มีชื่ออยู่กลางวงเปล่ากลางวงเปล่าดูดิ
กลางวงอยู่ไหนกลางวงอยู่ไหน
วิ่งไปวิ่งไปมะพร้าววิ่งไป
กลางวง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 
เอาถอยกันขวาถอยกันขวาขวาขวา
ตีก่อนไปดักตีคนนึงไปดักตีคนนึง
ไปดักไปดักไปดักหน่อยไปดักหน่อย
ตีคนนึงไปดักตีคนนึง
ทันไหม
เก็บเก็บเก็บไปวิ่งมา
ขวาขวาไปขวาไป
ไปเก็บมา
ฝั่งเข้า
ตาย
นัวเลยนัวดูเพื่อนดูเพื่อนพอ
นัวนัวดูเพื่อนด้วยอุ้มเพื่อนมาช่วยด้วย
นัวเข้าไปนัวเข้าไปใส่เข้าไป
ตาย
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 ขอต้นหน่อยขอต้นหน่อยขอต้น
ทองเอาทองเอาแค่นอทอง
โอเคโนโอเคโน
ไม่ทัน สิบห้า สิบสี่ สิบสาม ใครได้อะ ใครได้อ่ะ ใครได้อ่ะ